ทองสดๆใหม่ๆเลยนะคะ
ทองม้วนรสใหม่ครับ วันนี้ต้อนรับท่านประธานสุกันโสรัชกิจ ท่านประธานครับ
ถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยมา
มาดูครับทองม้วน ร
เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วครับ กินไปแล้วครับ
สอะไรครับผักบุ้ง
ย่างผักบุ้งครับ
ผักบุ้งลอยฟ้า
กินไปแล้วครับ กินไปแล้วครับ
ใช่ไหมครับท่านประธานกินแล้วเป็นไงรสชาติ
ครับผักบุ้งเลยครับ
เอาแล้วครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ
โอ้เนี่ย เออ นี่ไม่เลวนะมี
มีผักบุ้งติดอยู่ด้วยครับ
ผักเลยนะ
ใช่ใช่เป็น snack ให้เด็กๆได้
ครับ
เออเนี่ยเป็น
กิน
ผมอันนี้เมื่อกี้พี่อ้ำเป็นคนแนะนำ
ผักนะ มีความรู้สึกนิดหน่อยละมีความรู้สึก
จาก
แค่แสดงความรู้สึกนะว่าเป็นผัก
น้องภาคภูมิศิลาเป็นคนทำเองเลยใช่ไหมครับ
พี่มนต์กินเลยมันเป็นผักบุ้งจริงๆมันกินผักเลย
ว้าว
นะ
อืม
มันเป็นผักเลยอะผักบุ้งเลยอะกินผักเลยอะ
เนี่ย เห็นไหม มีความรู้สึกได้กินผัก
โอ้โห
กินผักจริงๆ เออ
แต่ว่าต้องเอาเป็นกำต้องเอาเป็นกำ
สุดยอด ต้องใส่เยอะๆเดี๋ยวอีก
<laughs> มันทำ
แบ่งกันไหมห้าถุง
หน่อยเราจะสกัดเป็นผักบุ้ง
เป็นกำหรือเป็นกิโลครับ
เอาห้าถุงเอากลับไปกินบ้านคนละถุง
สารสกัด
เป็นกำหรือเป็นกิโลครับ
ลองให้พี่อ้ำชิมพี่อ้ำบอกว่าลองใส่ผักเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง
พี่อ้ำ เมื่อกี้พี่อ้ำเป็นคนแนะนำสูตรนี้ครับ
พี่อ้ำอยู่นี่
ครับโอเคครับโอเคพี่อ้ำโอเคพี่อ้ำอยู่นี่
ลองหน่อยครับ
ไม่ต้องลองเอาจริงนะครับพี่อ้ำ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเป็นไงครับพี่อ้ำ กรอบเหมือนเดิมแล้วก็มีรสชาติของผักด้วย
ผมไม่เคยเห็นเม็ดผักบุ้งโดยเม็ดเป็นไง
เด็กๆทานแล้วก็ได้มีประโยชน์ได้ทานผัก
มีประโยชน์
แล้วเรา
เคยเห็นแต่เม็ด
ครับ
สามารถ
เขียว
apply ผักหลายๆชนิดลงไปได้
โอ้ยใหญ่
ครับผมใช่ครับโอ้โห
เราไปซื้อมันถุงมาเลยใช่ไหม
จดลิขสิทธิ์หรือยังครับผม
มาจดครับให้โรงเรียนให้โรงเรียน
ให้ทุกคนนะ โอเคโอเคให้โรงเรียน
นี่ฮะ